สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยกะสิพาท่านผู้ชมเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขครับ มื้อนี้กะล่าช้าแหน่เนาะครับ เพราะว่าเพิ่งได้โทรศัพท์จากพ่อใหญ่เนาะครับผม โทรศัพท์เครื่องนี้กะทำคลิปตั้งแต่ตอนทีแรกเด้อครับ อู๋นำไชยไปเรียนครับผม บ่มีเวลาว่าง ไปฝึกงานพร้อมเนาะครับ 3 เดือนเนาะครับ แม่น้ำเชียร์เลยเอาคืนครับ เลยเอามาให้พ่อใหญ่ครับ บัดนี้อู๋นำไชยก็อยากได้เครื่องใหม่เข้ามาอีกเนาะครับ เพราะว่าโทรศัพท์กล้องมันเริ่มสั่นเนาะครับ แม่เพิ่นว่าจะพาไปซื้ออยู่ในห้างเนาะครับ มื้อวานก็ไปเบิ่งโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ราคามันก็แพงเนาะครับ อู๋นำไชยก็มีเงินเก็บอยู่แล้ว แล้วก็แม่เพิ่นก็ต้องเติมเงินให้ แม่น้ำเชียร์ก็ว่าต้องเดี๋ยวออกให้ก่อน เดี๋ยวจั่งเอามาคืน อู๋นำไชยเลยเห็นพ่อใหญ่เว้าขึ้นว่า มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอยู่ บ่ยาก เดี๋ยวพ่อใหญ่จะจัดให้ครับ อู๋นำไชยเลยรอย้ายอีเมลยูทูบเครื่องที่อู๋นำไชยใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละครับ กลับไปเข้าเครื่องนั้นอีกครั้งเนาะครับ มันก็เลยโดนครับ ตอนนี้ก็ทันได้ได้เด้อครับท่านผู้ชมครับ อู๋นำไชยย้านท่านผู้ชมรอนานเกินเนาะครับ นี่ครับ ตอนนี้อู๋นำไชยก็อัดตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปแล้วบ่เกินบ่ายนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ท่านผู้ชมเด้อครับผม นี่แหละครับ ก็สู้ๆ ติดตามกันต่อไปเนาะครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นมาถ่ายเทิงเฮือนนี่แหละครับ บรรยากาศอู๋นำไชยอยู่ทุกวันนะครับผม เฮือนหลังนี้เนาะครับ ปกติก็อยู่นี่ตลอดเด้อครับ ลงไปก็ยามอัดคลิปกับตอนที่หดต้นไม้เนาะครับ นี่แหละครับ คลิปนี้เนาะครับ จะเป็นแนวทางตัวเลขเว้าเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ ของพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีเนาะครับ เลขบ่มานำกันเด้อครับผม ก็เป็นแนวทางตัวเลขในงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 เด้อครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ก็สู้ๆ กันไปงวดต่องวดเด้อครับ เลขเพิ่นก็มาอย่างละคู่นะครับผม ไปกลับครับผม บนล่าง เป็นบนล่างนะครับท่านผู้ชมครับ ของพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีเนาะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้ต่องวดเลยครับผม อู๋นำไชยก็เลยมาตามให้ท่านผู้ชมเนาะครับ เดี๋ยวพาย่างชมวิวพืชผักสวนครัวข้างบ้านเนาะครับ ปลูกตั้งแต่น้อยๆ พู้นเด้อครับผม พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ปลูกไว้ถ้ากินเนาะครับ นี่นะครับ บรรยากาศครับผม อันนี้เป็นต้นไผ่น้อยครับ เป็นยาครับผม ยาแก้เจ็บท้องนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าผู้ใดเจ็บท้องนี่ก็ปลูกไว้ครับผม งามขนาดเด้อครับ อู๋นำไชยเห็นก็ยังเป็นตาฮักดีเนาะครับ นี่ครับ ต้นไผ่น้อยเด้อครับท่านผู้ชมครับ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ปลูกไว้เนาะครับ เป็นยารักษาเนาะครับ ครับ แม่นำเชียร์ พ่อเก่ามาเชียร์ เจ็บท้อง เป็นอิหยังกะขึ้นมาเอาหม่องนี้ตลอดเด้อครับ พ่อใหญ่เด็ดลงไปให้ต้มกินอยู่เฮือนครับผม นี่แหละครับ พืชผักสวนครัวหลังบ้านเนาะครับผม ข้างบ้านเนาะครับ อยู่เฮือนพ่อเก่ามาเชียร์ แม่นำเชียร์ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็ลงไปปลูกเด้อครับผม นี่แหละครับ ก็ได้เมล็ดพืชพันธุ์มาแต่หม่องนี้แน่นะครับ เอาลงไปชำไว้นะครับ ผักบัวจั่งซี้นะครับ ผักหอมบัวเป็นดอกครับ แล้วครับ บรรยากาศครับ พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมครับ ซาเล้งคันเดิมครับผม พ่อใหญ่ไปอัดไว้เรียบร้อยครับ แม่ใหญ่ก็นอนอยู่เถียงนาเด้อครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เฮือนกำเนิดอู๋นำไชยตั้งแต่น้อยๆ ครับผม อยู่จนถึงปัจจุบันเนาะครับ นี่แหละครับ เอา เดี๋ยวเอาแนวทางตัวเลขบ่มานำกันของพ่อนนทบุรีท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผม เบิ่งงวดเก่าก่อนนะครับ นี่ครับ งวดเก่าครับผม เลขไม่มาด้วยกัน พ่อนนทบุรีนะครับ 8228 ครับผม เลขติดบนล่างงวดนี้บ่ได้ตามนะครับ เพราะเพิ่นทันได้มีให้เนาะครับ เพิ่นให้ 067 เนาะครับ เลขออกกะ 63 นะครับผม ติด 6 หลัก 10 อยู่เด้อท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ส่วนพ่อบางพลีกะเลขบ่มานำกันกะเอาอยู่เนาะครับ 5005 เด้อครับท่านผู้ชมครับ เห็นกันชัดๆ บ่ครับผม เดี๋ยวผมเอางวดใหม่ปัจจุบันให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับ นี่แหละครับ เฮือนอู๋นำไชยติดวัดเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ก็วัดสว่างอารมณ์เนาะครับ มื้อบุญอู๋นำไชยก็ลงไปทำบุญอยู่เด้อครับผม เลขไม่มาด้วยกันเนาะครับ พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีครับ ครับ งวดปัจจุบันเนาะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม เลขไม่มาด้วยกันนะครับ พ่อนนทบุรีครับผม เพิ่นก็ให้ 9119 เด้อครับ ส่วนพ่อบางพลีครับผม 2992 ครับ นี่แหละครับ พ่อบางพลีเพิ่นก็จดสูตรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อู๋นำไชยก็ทำต่อจากเลขออกเลยเด้อครับผม ได้ต่อจากเลขออกเนาะครับ ก็พิจารณารอพ่อนนทบุรีให้เฮ็ดคลิปคำนวณเลข เลขบ่มานำกันแล้ว แล้วค่อยเอาลงมาใส่กันนะครับผม มันค่อยได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางไปพร้อมๆ กันเนาะครับ นี่แหละครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนี่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆ ให้ท่านผู้ชมครับผม ก็ขอบคุณพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีเด้อครับ ที่กรุณาเมตตาส่งคลิปแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะครับผม ทางบ้านท่านผู้ชมหนาวกันบ่ครับ อยู่ทางบ้านครับ อยู่ทางบ้านอู๋นำชัยนี่ เดี๋ยวนี้ก็ฮอด 26 27 องศาแค่นี้เด้อครับผม อยู่อุดรเนาะครับ อำเภอไชยวานเฮานี่แหละครับ ก็ยามมื้อเช้าก็ประมาณ 16 17 องศาเด้อครับ หนาวกลับมาอีกแล้วครับ บรรยากาศทางบ้านพ่อแม่พี่น้องหนาวกันแน่บ่น้อครับผม เดี๋ยวอู๋นำชัยจะหาเฮ็ดคอนเทนต์เข้ามาหลากหลายนะครับ เพื่อบ่ให้พ่อแม่พี่น้องเบื่อเนาะครับผม จะพาไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาแบบว่าชีวิตประจำวันจั่งซี้เนาะครับ ยามไปไต่จีซอนจะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับผม ไปเรื่อยๆ เนาะครับ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ เลขไม่มาด้วยกันครับผม พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีเนาะครับ นี่ครับ ชัดกันบ่ครับผม แคปหน้าจอเอาได้เลยเด้อครับ เดี๋ยวอู๋นำชัยพาเข้าฮ่มก่อนครับผม ค่อยเบิ่งกันชัดๆ เด้อครับ นี่แหละครับ ถ่ายคลิปแนวทางคนเดียวครับผม เดี๋ยวอู๋นำชัยจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยเนาะครับ โทรศัพท์เครื่องใหม่กำลังแล้วครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เลขบ่มานำกันครับผม แคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนี่เด้อครับ นี่แหละครับ ผมจะพัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆ เด้อครับผม นี่เนาะครับ เอา ท้ายคลิปนี้ครับ อู๋นำชัยกะอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม แล้วก็ขอบคุณพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีอีกครั้งเด้อครับ ที่ให้แนวทางมาแบ่งปันท่านผู้ชมครับ ก็ให้รวยๆ มั่นๆ ปังๆ เด้อครับผม ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนเด้อครับผม สวัสดีครับ